เขาจะไปไหนเขา
เหมือนสัตว์ประหลาดเลยอะ
ห้องห้องห้องยังไม่ปิด รู้ว่าห้องมีของเล่นนะ
โอ้ยเข้าห้องเองได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งเกินไปแล้ว เฮ้ย
ห้องแม่แอนไม่เข้า
จะว่าไงหลังนะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วครับสัตว์ประหลาดไปแล้วครับไปแล้วครับ
ดูด้วย สวยอ่ะชุดเนี้ยขิม
เปิงเบเกอร์นะฮะบางที่มันน้ำเบเกอร์แล้วก็ ที่ว่าไฟมันสายมันขาด
สวยจังเล
ปั๊มพญานาคที่ห้ามเปเฮ็ดน่ะนะจำได้ปะ
ย แม่ไม่รอสักทีวะ ร้อนไหมร้อนไหมร้อนร้อนเร็วๆร้อน หาแม่เร็วๆร้อน
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเออเก่งจังเลย
โอ้มาหาแม่มาโอ้ จะหาแม่
นี่นะ เดี๋ยวป้าจะไปล้างให้ก่อน หนูรอนี่นะ ห้ามลุกไปไหนนะ โอเคป่ะ เออมาจับมือ จับมือกัน โอเค ห้ามไปไหนรอนี่แป๊บนึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปล้างก่อน นั่น ดูสิยังไม่ไปเลยหนูก็ลุกตามแล้วอ่ะลุกก่อนแล้วอ่ะ เออเปรี้ยว เปรี้ยวออกมา เห็นเจ้าควงกันจูจี กอดกันเดินกายขี่ใส่ใจอายสิคนดี เคยจีบกันเป็นสิบปี แต่วันนี้บ่มีความหมาย น้ำตาพาเรา รู้ข่าวว่าเจ้าแต่งงาน คะแนนสงสาร น้อยหนึ่งบ่มีใช่ไหม เจ็บปวดเหลือเกิน แรงเงินสู่เขาบ่ได้ บ่อยากร้องไห้ แต่น้ำมันไหลออกมา เร็วๆเร็วๆทำหน้าหันหน้าให้ป้าดูหน้าด้วย เออทำหน้าทำหน้า ทำหน้าด้วย เออ ทำหน้าหน่อยทำหน้าหน่อย ทำหน้าเบ่งหน่อยเออเออ เอาอีกทำหน้าอีกทำหน้าอีกเร็วๆทำหน้าเออ เออ เออเป่าด้วยร้อนร้อนร้อนเป่า เออเฮ้ยร้อนเป่าไปเก่งนี่หว่า เอาเก่งเอาเข้ามาใกล้ๆหน่อยเอออ่ะ
คือชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับตกตกใจฮะแตกตื่นเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยใส่กางเกงนะครับตัวเดียวนอนคว่ำหน้ากอดถังน้ำขนาดใหญ่
เก่ง
ลอยอยู่
แล้วเย็นนี้จะกินข้าวเย็นไหมเนี่ย
ใช่ตอนแรกไม่รู้
กินไม่ได้แล้วข้าวเย็นน่ะ
หรือเปล่าหรือว่า
เออกินไปเถอะ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนกินไปเถอะ ชอบไหม
เก่งเก่งลูกเก่งเก่งลูกเก่งจังเลย หมุน ลูกบ้านไหนเหมือนบ้านนี้บ้างเนาะเนี่ยดู ดูเขากินนมนะเขากินเป็นปกติ แต่ดูเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะถือไว้ตลอดยี่สิบสี่เลยเขาติดมาก ห่างตัวไม่ได้เลย พอห่างตัวปุ๊บเขาจะร้องหาเลยเนี่ย เนี่ยเขาเขามีชื่อนะครับเนี่ยตัวนี้มีชื่อว่าแม่แม่ ไหนแม่แม่ลูกแม่แม่อยู่ไหน แม่แม่ นี่ไง
นี่
หนีบคอด้วยแม่แม่หนีบคอด้วยเนี่ย ไม่รู้บ้านลูกบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างครับเนี่ยเขาติดมากๆเลยเนี่ย จะห่างกันไม่ถึงนาทีเลย ดูสิ ดูสิดูสิ เป็นเรื่องแปลกแต่น่ารักนะ นั่นน่ะนั่นน่ะ แผ่นขนมใหญ่กว่าคนอีก อร่อยไหม ยุงกัด อะไรป่ะ ลอย เสียงอะไร เออกินไปก็โดดไป ว้าวเก่งจังเลย กินส้มคนเดียวลูกเดียวจะหมดแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะ ว้าว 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 เคี้ยวบ้างนะไม่ไม่เคี้ยวนะ ว้าย อุ้ยกินแป๊บเดียวหมดถ้วยเลย หมด ว้าวหมดเลยมานี่ปอกให้ใหม่ ถ้วยมา
ทำ
หวานไหมอร่อยไหม
หวาน
หวาน นี่พี่น้อง ผู้ใดว่าเลี้ยงลูกบ่เมื่อย ตอนนี้ทานกันทานกำลังสิเบิดใกล้สิหลับแล้ว แล้วอยากให้เบิ่ง ผลงานตอน ยังมีทานมีแบตเต็มที่อยู่ เบิ่งเบิ่ง กระจัดกระจาย เบิ่ง ถังก็มี ตะกร้าก็มา กะละมังก็มี พัดลมก็มี กล่องนมก็มา ตุ๊กตากระจัดกระจายเต็มที่นอนพี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งเบิ่ง ก่อนเขาสิหลับก่อนเขาสิ แบตเบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อู้ มือมือหนึ่งมันว่า สบายได้พี่น้องยังลูกอยู่บ้านนะ แต่ก็มีความสุขดีครับ ไก่ร้องไงไก่
ไก่คุก
ไก่กุ๊กม้าร้องไงม้า
หมาเก่ากับ
ม้ากับกับนกเขาอ่ะ นกเขาร้องยังไง นกเขาร้องยังไง ฮะ นกเขาร้องยังไง
พับพับ
เอาพับพับโอ้นกเขาร้องพับพับร้องไงนะ เอากินสิ กินยา กินยา กินยาก่อน อันนั้นกุย เขากุย อันนี้ป้าดันให้ มันแข็ง อึ๊บอืมเก่ง กินยาสิ มันหมดแล้วน้ำน่ะ กินยาก่อน กินยาก่อน มันกินแล้วป้อนเอง อืม อีก เดี๋ยว อันนี้มาเก็บ หมดแล้ว อีกอันเดียว เดี๋ยวเอากุยมาให้ เดี๋ยวกุยมาให้ เอากุยมาให้ อืม ครับวันนี้น้องขิมนั่งทำอะไรจ๊ะเอ๋ อะเอ๋อะเอ๋ ทำอะไร ไปหาหมอไหม กินข้าวไหม อาบน้ำไหม ไปสนามบอลไหม ไปเล่นทะเลไหม ไปฉีดยาไหม ไม่ไปสักที่เลย บอก อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะพูดดิ
กดติดตามด้วยนะคะ
เออ กดติดตามให้น้องขิมด้วยนะคะ นะครับแป้งด้วย มายืนขึ้น หลับตาไว้ มาทางนี้มาใกล้บ้านหน่อยเออ ดูตัวเองนะดูดิดูดูดูกล้องดิ
ค่ะ
บอกกดติดตามให้ขิมด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ mini heart
ดีค่ะ
mini heart อ้าว mini heart ทำ mini heart <laughs> บ๊ายบาย
นี่ค่ะ บ๊ายบาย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 
มาทับนะ ทับแล้วทับแล้ว
ต้นไม้ใหญ่ทับแล้วนะ
ทับหมาใหญ่แล้วทับแล้วต้นไม้ใหญ่ทับแล้วนะ
เก็บต้นไม้ไอ้ไม้กินต้นไม้
งำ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 อร่อย
ต้นมะม่วงใหญ่ทับแล้วนะ
ต้นไม้ใหญ่ทับแล้วนะหนักไหม
ต้น หนักต้นมะม่วงใหญ่ทับแล้วนะ
หนัก ต้นมะม่วงใหญ่ทับแล้วนะ
ไอ้ไม้กินมะม่วง
กินมะม่วงมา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 อร่อย อร่อยจังเลย แต่หนักไหม
หนัก
ทับอีกไหม
ทับอีก
เอาเอาเอาทับอีกไหม
ทับอีก
เอาได้ได้ทับอีกไหม เออ ไหวไหม
ไหว
ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ไป
ไปหาหมอฉีดยาไหม
ไม่ฉีด
ฉีดเนาะไปเจาะเลือดเนาะ
ของเล่นหมอฉีดยาของเล่นหมอฉีดยาเยอะแยะแยะ
ของ <laughs> ของเล่นหมอฉีดยาเยอะแยะเลย ไปหาหมอตรวจเลือดเนาะลูกเนาะเจาะเลือดฉีดยาเนาะ
ตัดเลือดฉีดยาของเล่น
ไปไหม
ไปชื่อไหมไปชื่อของเล่นตรวจฉีดยาเลือดไหม
ไม่เอาไปหาหมอโรงพยาบาลเลยเจาะเลือดเลยไปไหม
เอาหมอตรงที่มันเจาะเลือดของเล่น
เอาของจริงเลยไหม
เอาของกิน
ของจริงเลยเก่งมาก
เดี๋ยวมาซื้อมาให้
เดี๋ยวป้าซื้อมาให้
เดี๋ยวป้า อ่อน
รอป้าอ่อน รอป้าอยู่ตรงนี้นะ โอเคไหม
โอเค
โอเค ไหวไหมลูก ไหวไหม
ไหว
สู้ไหม
คือ
รอป้าอยู่นี่นะ รอได้ไหม
มาโยมา มาโยไปซื้อของเล่นจิตจาแผลเลือด
เออเดี๋ยวป้าไปซื้อของเล่นเจาะเลือดให้
โอเค
หาคุณหมอให้โอเคนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายเออ <laughs> เดี๋ยวให้กดก่อน ครับ มาประเทศประเทศไทยประเทศไทย
ไม่เอา
มองหน้านี่มองหน้านี่ อ่ะยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานยิ้มหวาน หมาร้องไง เอา แย่เลยทีนี้เอาเอา หมาร้องไงนะ แล้วไก่ล่ะ กุ๊ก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 แมวล่ะ นกเขาล่ะ โอ้เก่งมากนกเขาร้องไงนะ โอ้